วันนี้ถือว่าทีมงานเราจะออกไปหาป่าเนาะตัวอุปกรณ์เราก็มีเบ็ดเป็นลักลเกียมเดินทางเนาะขึ้นไปทางเหนือเนาะแล้ติดตามเบิ่งธรรมศาสตร์พร้อมกัน เดินทางมาหอดแล้วเนาะจดุดหมายทีมหอจะตั้งแคมป์นอนเนาะ,ะสถานที่เคยมาในเมื่อก่อนประมาณหนึ่งปีแหละดรถละบริมายากตั้งเปลี่ยนแปลงไปลายเติบเนาะสภาพธรรมศาสตร์เดี๋ยวจะจัดสถานที่หนึงน่งเนาะทีมงาน,นก็เพียเติบตัวใสเวลามาประมาณ สองสมุกาปอ่ะตอนนี้ตัวเฮาที่จัดทานทีอยู่อาศัยได้แล้วแล้วก็วางเบ็ดลงวางเบ็ดเรียบร้อยแล้วเนาะว่าสิสูกมานสําใดเพราะว่าบ่ได้มาซิดดนแล้วเท่านี้ได้มาแกงดนแล้วก็เบ็ดเฮาก็ลายลังเติบ ทะี้ก็สีมีอีกเบื้องหลังสองสามหลังเราถาเบึง่งคนงานนํากันเนาะเราถาปลากินเบ็ดให้เบึ่งธรรมศาสตร์อากาศกรห่อนอบเอาเนี่ยมีประมาณ สองมุมงิงนมกันสุอร์เขื่อกับเมื่อยแห้งนอนนอนเอาแห้งตัวตอนแรงยังมีอุปกรณ์อีกอย่างหนึ่งเนาะคือมองเบิ่งว่าซองยางนี่อันได้สีมันเนาะระลองเบ็ดกับมองพาเบึ้ธงร,รมสรสา์มุมสูงเกตตีเ,เาผาพักเนาะ แล้วก็ใส่กับหนูลองเบ่งอยู่น้ำแค้มเสี่ิมีหนูอีบ่เพิ่งใส่ใส่โม่มวดแล้วโม่มีห้อยมันแส่พูดป่ามันตด บระมันเป้านันนจัเป็นอีกอย่างควัดป้ายคมเกียบเล็บเบิ้งเล็บอะไควัดเล็บจักรลังเท่าเหมืนหนาลังไม่ใช่เลยซี่ลังเลยมีแล้วใส่เต่วนี้แล้วแล้วน,นี้เผาไปใส่หมอกเนหอนมอูแต่ไปใส่หมอกต่อ หากางมองบบบนี้ฮะกางมอวงแบบมีจักด่างยึ่ทงจ็กด่างเริ่มมองสีกุศิกรางยี่นี้มึงมองที่หากางไหวหอกางปะเรียบแก่งแห้ง วัวกลางไว้น้ำหัวแรงเนาะแต่กะมืออื่นเสาเขาจะมายามอีกทัหนึ่งเนาะตามเบอง์มาสีได้มีป่าอยูอ้าวเสาวันใหม่แล้วเนะวาะตัวามายามมองที่เขาใส่ไว้มื้อคืนนี้มาสีได้สีมานสํำได้ตามเบอร์นำกันโอ้มาแล้วหนึ่งโต สตู้สามว่าสมีิกายว่าเกินขาดแต่ไตามขาดเนี่ยว่ามูซิบุมีวีพอตูมาแล้วเออไปยังกันปะก็ขากไรขากไรดี่เป็นอย่างรปกก็เด็กี่นาง่อแล้วยโอะก้อยแล้ว วุ้ยว้ยอันล้วุ้ยอันน้เองแล้วบึงว้าผลใหม่เลยปนุปนุไปแล้ว ประกออ,ะกออีกแล้วเข็ดประกออเที่ยวเดอ้อนี่นี่ไม่มีอีโบส,บสตสอพี่น้องอตึงคุณงานมนังเครื่องนึ่ง กาะอีกแล้วเกาะอีกแล้วมองเกาะอีกแล้วเสร็จไม่มีหนังเอ้ยคนลำบากครับพูดครับป้าดินตกเหือดเออโอ้กโหแน่ก่อน ยังพี่น้องบอ้โหได้นี่เกินไปยังวะปลาเนี่ยตัวกดหยาบกดหมู่ยังมีอีกบอไปแล้วไปยังวะไปงูอ่างปลาปรเกาะอีกแล้วพี่น้องเกาะเกาะเรียนเลยกว่าเนี่ยบประเกาะเกาะมีบอ อะไรอย่างนี้กดคอมเมนต์กดกดขึ้นขึ้นหนีนะครับพี่น้องว้ามาอีแล้วเพิ่งได้พี่น้องเอ้ยเด็กพี่น้องโอ้บาดสุดท้ายมีซ้ำอีกมีซ้ำอีกมีซ้ำเด้อโอเคแล้วเกินขาดอีกแล้วนี่เกินขาดว่าแล้ว พยายามเนาะตัวใหม่นะบัดนี้เฮามาเบิง่งผลงานที่เฮากางม่องไว้เมื่อคืนนี่ก็ซีมีหลายสำหรับตัวน,นี้ปุดแล้วแล้วเนาะม่องก็บ่หลายด่างประมาณ5-6ห,หัวอันนี้คือป้าที่เฮากางม่องเมื่อคืนนี้เนาะที่ประมาณอยู่สองโลปลาย สองหรือสามไปแหล้วแล้วใส่ขี่แล้วก็สีเงียบตรงนี้นี่แม่นม่องเนาะถือว่าเมื่อคืนนี้มันกลับเมาบริทายเนาะมันบได้ไปเบิ่งผลงานเบิ่งเบ็ดผลงานเบิ่งสำหรับหนึ่งวันผ่านไปถือว่าผลงานม่องนี่ไปกว่าแล้วเด้อเบิ่งเบ็ดก่อนมันเบิ่งเบ็ดผลงานนี่ยี่อสูตรเด็ดแล้วผลงานมาตัววิ่งทางแน่เออ โอ้เริ่มแล้วเด้มือนี่ประมาณสีหาตัาวเอาโมนีครับเสาครับับบายมาติดตามเบ็ดคือเกา่ตาตอนต่อไปครับเร่งแรงประมาณสีหาโมงเลยใส่มองอีกหอบหนึงแล้วอาไมากแล้วตัวใส่ใส่ได้ขึ้ควรตัวนี้เนาะ chắc tô thì thôi đây là cái bộ chữ đấy này và bà và biết cả sông quần vô mà này xì vô cầm mong Ừ. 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 มาอีกแต้มมาอีกแต้มบันนี้ทางลุมเนอ้อบันนี่ครึง่งเอาไล,าล้แหะแต้มทางลุมบันนี่เบิง้งทีใส่งามบอ่อลไรมาแล้วโอเคอรเราภาษายุสัมนโีโอเควะเกอโอเคแล้วสัมมี <c oughs> ตอนี้ก็ประมาณสีโมงแรงเนาะของมือของมือที่สองที่พ่อได้มาหาป้าคือว่าจะเกี่ยมไปกลางมองไหวคือเก่าเนาะคือวานนีน้เป็นมองเขาที่พ่อได้้างเรียบร้อยแล้วป้าบ่าฮันเดีย๋ดวยวติดตามมืออื่นเนาะว่าสี ได้ไลส่สำเด็เอาสบายด,ดียมเสาเนาะนี่ถือว่าเป็นเป็นมือทีสามแล้วเป็นมือสุดท้ายเนาะที่พวกเหาเดินมามานอนหาปลานี่ทีมงานกำลังกินกาแฟมี <c oughs> ก,กาแฟแล้วนเได้ออกไปย่างหม,ม้องที่ว่าเหาใส่ไว้มือเคลืนนี่เนาะ มือเสาร์ก็ได้เลยซองแต้มดังยอดไยเป็นตัวเดียวเลยเบื้องว่าผลงานมองมือนี้สิได้สัมวันนีอิรุบออันนี้เบ็ดเฮาก็ใส่ไว้ใต่คืนนี่คือมือเสาร์นี้จักโตเละจักแต้มลยซองนาะสำหรับเบ็ดเนาะเป็นเป็นแหละมือเสาร์นี้เบ็ดนี่ได้สามโตเลย มองนี่อีกจหกน้อยพยายามเบิกน้ำกันตอนนี้กาแฟย,ยามเสาก่อนธรรมศาสตร์อากาศสดชื่นดีเอ้ามาหนี่เตรียมไปยามมองส่งไปยามมองยามเม็ดนึงนึงนี่ก็แด้แล้วขอ,ของคุณคุณก็ไม่ลวกำลัลงมานออาไปยามมองกันเนาะเอา จะว่าเริ่มมาย่ามะมกูมองหัแล้วเนาะตามเบิงคนงานมือนี้นี่ยันบุสูวานนี่แล้วนี่มีจ <c oughs> ีวมจอวมนัมนมันมันไปแล้วฮันดีมีอยสองสามเต็มแล้ว มานําคนก้างนะนี่มาแล้วมาแล้วก็เต็งได้ยังเต็งสิรุดเนาะสามแล้วเฮ้ยอู้ดุดขึ้น้น้นึนึ้น ô, mình, mình bè, mình đó vậy Bọn em nhau chìm. ô, mình thử thể thìn của đóc nhau với hả? ีเด้อสีออ,เอาเบิง่งดังที่สองตัวมีแต้มอยู่นี่นี่มวยมายพได้มาแล้วเก็บแต้มมาเรื่อยๆเ,<ม>เก็บ<ม>แต้มมาติ๊กๆ โกะแล้วกระเบิงโมงโกะปลากระโกะแม่ด่างสุดท้ายประมาณโอเคโตรวมกันกับด่างที่ว่ากูแล้วอีเนาะกรเบิ่งกันอีกตัวหนึ่งในแคมเฮา มาหอดแคบแล้วเนาะมาเบิง้งปลาเตละหัวเน่เน่เน่เน,น่ตัวคักเน่เน่เ่ขึ้นตัวายแต้มเติมได้แต่ยักเสียให้ให้วานห,นหนี่นิดนึงเดมอง ก่อแต่จังเบิงต่อนัอ่นกินและเอาช่วงปดบา่าทางเบสเพื่อนกะ่ามีสัญญาณอยู่เป็นเบิงเบิงแล้วเพื่นเ,นเ,นเ,นเนก็บแต้มมาแต่เส่ามาหนี้ประมาณที่หาโตแเละอันนี้เป็นแต้มที่หกล้วบน่นี่ตัวนหน่อยที่ อะไรมาแล้วเปิดกับนบน้อยหนาเพิ่นวาหมดหนามองสายมาแล้วมาแล้วเอ้ยอะไรอยู่ะไรอยู่เอาไม่แล้วพ <c oughs> ักนี่น้ำบังนี่มึงีานี่เบื้องลุมอันนี้ฟังทึง่งดึงดึงไฟอ่น ใช่แล้วโอเคโอค้ยมันก็ใส่ใส่ได้แล้วนี่เก็บแต้มไปแล้วสักกลางสักกลางหรือกระมังกระมังแต่กระมัง,มงะมาไอ้แล้วนี้ทางลุ่มทางลุ่มบานนี่มาอีกแต้มพตาผลมานได้เหมือนนี่ มาแล้วมาแล้วมาเบิงใส่ขนาดได้แล้วอุ้ยใส่ได้ใส่ได้ใส่ใสนี่สริหาเนิวเขาไปเบิงปลามองเขามาเป็นเน้เ<อ> <c oughs> อ,อ,อันนี้ถือว่าสารป่าที่ใส่มองย่ามมือเสานี้เนาะประมาณโลไปหรือสองโลตัวหน่อยกว่าว่านนี่น,นั่นนึงจะมีปลาปลาเครึง่งแล้วก็ปรากดมีปลาเสือ ภาคภหินปลาเสือสำปลาเซามอนนีน่มาเบิองผลงานเบื้องเบ็ดเนาะที่มีจักแต็มเอาคนขว,ว,วัอยู่เธอมีจำนวนหนึ่งเราใส่ขี่แล้วเนาะอันนี้โตทิบหันตายน,นี่แม่นแม่นผลงานเบื้องเบ็ด ตัวซูซีกันกับมองเนาะโอเคแล้วสำนี้อ้ามาบัานนี้กินเขาน้ำกันเดอ้อชอบปีงป้าจำแจ้วปลาอยู่ตรงคือเกินเขาแล้วก็เกี่ยมเดินทางกับเนาะถือว่าเป็นสมงสุดท้ายแล้วในเวลาสองคืนกับส<ร>ามวันที่พ่ออาศัยอยู่นี่โอกาสหน้ามีเวลามาไหม แล้วก็ขจบคลิปสำหรับคลิปนี้เนาะในเวลานี้เลยเนาะแล้วกอ็อย่าลืมฝากติดตามเยเด้อส่องบ่าวใส่กล่องขอขอบใจ